ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้จะมา รีวิวสาธิตการตั้งค่าการใช้งานของอุปกรณ์วัด SWR นะครับหรือวัดสายอากาศนะครับก็รุ่นและยี่ห้อก็ตามนี้นะครับหน้าตาประมาณนี้นะครับเนี่ยนะครับ ก็อุปกรณ์ที่แถมมากับตัวเครื่องนะครับก็จะมีอยู่3หัวนี้นะครับก็เป็นอุปกรณ์ calibrate นะครับอันนี้จะเป็น Open Load นะครับตัวนี้จะเป็น Short Load นะครับก็จะมีเข็มอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็เป็น Dummy Load จะเป็นตัวสีเงินๆนะครับก็อันนี้ก็อาจจะต้องเก็บไว้ให้ดีๆนิดนึงนะครับเพราะว่ามันตัวเล็กมันอาจจะสูญหายได้ง่ายนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูนะครับเปิดดูข้างในนะครับตอนนี้จะเห็นความถี่ที่ผมมีอยู่ก็คือมี144อยู่นะครับ เพราะว่าอันนี้ตั้งค่าไว้แล้วนะครับแต่ว่า เดี๋ยวผมจะมาสาธิตตั้งความถี่วัดสายอากาศ245นะครับ ปึ๊บนะครับ ตั้งความถี่ที่ตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปนะครับ จะมีสตาร์ทก็คือเริ่มวัดที่ความถี่เท่าไหร่นะครับผมจะวัดที่ 245.000 นะครับ 245.000 นะครับเมกะเฮิรตซ์นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็น stop นะครับ stop ก็คือ ตรงนี้นะครับ ให้หยุดวัดที่เท่าไหร่นะครับ246นะครับ 46.000 นะครับ เมกะเฮิรตซ์เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็คือมันจะมาขึ้นตรงนี้นะครับสตาร์ท เริ่มวัดนะครับแล้วก็หยุดวัดนะครับตรงนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นการ calibrate นะครับ calibrate นะครับใช้อุปกรณ์นะครับ ถอยหลังกลับมานะครับจะมาเจอ calibrate ตรงนี้นะครับติ๊ก calibrate นะครับแล้วก็ติ๊ก calibrate ตรงนี้นะครับ อุปกรณ์จะให้เราใส่ก็คือจะเป็น Open นะครับแล้วก็เป็น Short แล้วก็เป็น Load นะครับเราต้องใส่ Open ก่อนนะครับ Open ก็คือจะเป็นรูกลวงๆแบบนี้นะครับใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ติ๊กไปที่ Open นะครับ ปึ๊บทำการ calibrate ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถอดออกนะครับ แล้วก็ใส่ตัว short เข้าไปนะครับ แล้วก็ติ๊กตรง short นะครับ เขาก็จะ เก็บค่านะครับแล้วก็ถอด short ออกนะครับแล้วก็ใส่เป็น dummy load เข้าไปนะครับ50 โอห์มนะครับอุปกรณ์ที่แถมมาให้นะครับ แล้วเราก็โหลดนะครับติ๊กโหลด เรียบร้อยนะครับ แล้วก็คลิก done นะครับ ปึ๊บครับ แล้วเราก็ save นะครับ save ผมขออนุญาต save ทับนะครับ เพราะว่าผมทำ245 ไว้แล้วนะครับ save ทับตรงนี้นะครับ245ถึง246นะครับ save ทับตรงนี้นะครับ save ทับไว้นะครับ ก็จะเป็นโหมดของการ recall นะครับ recall เนี่ยเราสามารถเรียกกลับมานะครับ เราจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่นะครับ เรียกกลับมา ความถี่ที่เราบันทึกไว้เนี่ยจะถูกเรียกกลับมาใช้งานนะครับ ก็ตั้งเพื่อความสะดวกไว้ 3-4 ค่านะครับ 136 174 นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น 136 174 นะครับ 144 ถึง 147 ก็ติ๊กมานะครับ 144 ถึง 147 นะครับ 145 ถึง 146 144 ถึง 146 นะครับ 245 246 นะครับ เราก็ตั้งไว้นะครับ ก็จะเรียกกลับเข้ามานะครับ ก็คือตอนนี้เรียกโหมด 245 ถึง 246 กลับเข้ามานะครับ แล้วก็ ใส่อุปกรณ์ที่เป็นสายอากาศเข้าไปแทนตรง dummy load ตรงนี้นะครับ ก็เป็นขั้วแปลงอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็เสียบสายอากาศนะครับ ก็จะวิเคราะห์สายอากาศออกมาเป็น curve นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับ ตอนนี้ผมใส่ 50 โอห์มเข้าไปนะครับ 50 โอห์มนะครับ ติ๊กตรงนี้ปิดเมนูลงไปนะครับ ก็จะเห็นค่าที่ 1.00 นะครับ เพราะว่าเราใส่ dummy load เข้าไปนะครับ ค่ามันได้นะครับ 50 โอห์มนะครับ เส้นเหลืองนะครับ SWR นะครับ เนี่ย 1.00 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คร่าวๆ ลองไปเล่นกันดูนะครับ ก็คงมีเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ